สวัสดีท่านผู้ปกครองค่ะ สวัสดีเด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทุกท่านกับราชบพิธห้องเรียนออนไลน์สายชั้นป .สาม ค่ะ วิชาภาษาไทยวันนี้ค่ะครูอีทนำเสนอเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ แต่ผู้ปกครองคะเด็กๆคะวันนี้จะสอนเรื่องมาตราตัวสะกดแต่เป็นตัวสะกดตรงมาตรานะคะ มีความตั้งใจอยากจะให้เด็กๆได้เรียนรู้ตัวสะกดตรงมาตราผ่านการอ่านเขียนและคิดวิเคราะห์ วันนี้อาจจะยาวนิดนึงสำหรับคลิปนี้แต่ได้ความรู้ไปเต็มๆแน่นอนนะคะ อย่าพลาดชมแม้แต่นาทีเดียวเลยนะคะ พร้อมกันแล้วไปชมไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆคะมาเริ่มเรื่องของมาตราตัวสะกดแปดมาตรากันนะคะ จากคำที่บอกว่าพยัญชนะที่ผสมข้างหลังคำหรือพยางค์ในกอกานะคะ หรือในมาตรากอกาทำให้แม่กอกามีตัวสะกด เบื้องต้นกลับไปทบทวนก่อนสิคะว่า มาตรากอกาคือ มาตราที่พูดถึงพยัญชนะประสมกับสระถูกไหมคะ พยัญชนะประสมกับสระเราเรียกว่ากอกามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ นี่คำว่าหออหอ หออหอ เมื่อผสมกับยอยักษ์รวมกันเป็นหอยคำว่าหอคือคำในแม่กอกาหรือมาตรากอกา ยอยักษ์เราเรียกว่าตัวสะกด เมื่อรวมกันแล้วกลายเป็นคำว่าหอยค่ะอ่ามีคำหนึ่งค่ะที่ยกตัวอย่างให้เด็กๆดูคือคำว่าจา จออาจา นะคะ คือคำแม่กอกา เมื่อนอหนูเป็นตัวสะกดเอามาไว้ด้านหลัง กลายเป็นคำว่าจาน เด็กๆก็จะเห็นชัดเจนแล้วว่ามาตราตัวสะกดหมายถึงนะคะ พยัญชนะที่ผสมอยู่ข้างหลังคำแม่กอกา ในคำนี้คือยอยักษ์ ในคำนี้คือนอหนูค่ะ และทีนี้มาตราตัวสะกดค่ะเด็กๆมีทั้งหมดแปดมาตราหรือแปดแม่นะคะ ในวันนี้จะต้องอธิบายให้เด็กๆฟังอย่างนี้ก่อนว่าตัวสะกดแปดแม่เนี่ยเราแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มฝั่งซ้ายคือตัวสะกดตรงมาตรา อ่าและอีกกลุ่มหนึ่งคือตัวสะกดไม่ตรงมาตรา หรือบางตำราบางคุณครูก็จะบอกว่าตัวสะกดที่มีตัวสะกดร่วมหลายตัว แต่วันนี้คุณครูอีทขอใช้คำง่ายๆคือตัวสะกดตรงมาตรากับสองตัวสะกดไม่ตรงมาตรา เด็กๆคะวันนี้เรามาพูดถึงเฉพาะสี่มาตราก่อนนะตัวสะกดมีแปดมาตราแบ่งออกเป็นสองกลุ่มหนึ่งตรงมาตรากับสองไม่ตรงมาตรามาตราที่หนึ่งคือมาตราตัวสะกดตรงมาตรามีอยู่สี่มาตราหรือสี่แม่มีแม่กง แม่กลมแม่เกยและแม่เกิลคุณครูขาเราใช้มาตราแม่เกิลได้ไหมจริงๆพูดได้ก็ไม่แปลกถือว่าเป็นภาษาพูดภาษาที่เราคุ้นเคยกันแต่ไม่นิยมค่ะทุกท่านค่ะถ้าจะใช้คำว่ามาตราเกยก็มาตราเกยเลยถ้าจะใช้คำว่าแม่เกยก็ใช้คำว่าแม่เกยไม่ต้องเอามารวมเป็นมาตราแม่เกยอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ค่อยนิยมมากนักแต่ถามว่าพูดได้ไหมพูดได้ไม่ผิดนะคะเอาที่เข้าใจเลยขอแค่ใช้ถูกต้องนะคะเอาละค่ะมาตรากงไปเริ่มที่มาตราแรกกันค่ะ เขาบอกว่าแม่กงหรือมาตรากงนะคะวันนี้พาเด็กๆมาอ่านนะคะมาอ่านบทกลอนแม่กงกันนะคะจริงๆแล้วเด็กๆจะสามารถได้เรียนนะคะได้สืบค้นในหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะไปอ่านพร้อมกันหนึ่งสองสามเรื่องกงดูจงแจ้งลูกมะแว้งแตงฟักทองลูกตำลึงแลหนึ่งสองไม้กระบองแลกระบุงกระถางโอ่งอ่างไห ทองแท่งใหญ่ใส่ไถ่ถุง ยุงหนักต้องกางมุ้งไปเมืองกรุงรุ่งพรุ่งนี้นะคะจริงๆแล้วเราจะสามารถใส่จังหวะไปก็ได้เรื่องกรงดูจงแจ้งลูกมะแว้งแตงฟักทองเด็กๆปรบมือช่วยก็ได้เด็กๆคะบทกลอนแม่กงนี้เขากำลังอธิบายเด็กๆเห็นว่าเห็นไหมมาคำในมาตราแม่กงคือมีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะซึ่งบทกลอนข้างบนนี้คุณครูอีทเอามาจากหนังสือวรรณคดีลำนำค่ะเป็นหนังสือใช้อ่านเสริมประกอบความรู้นะคะในวิชาภาษาไทยป สาม นะคะอยู่ในบทร้อยกรองแม่กงหน้า สามสิบ สามสิบเอ็ดถ้าเด็กๆเปิดเทอมแล้วมาดูคลิปนี้เด็กๆลองเปิดเข้าไปดูค่ะมันจะมียาวไปอีกนะคะไปเมืองกรุงรุ่งพรุ่งนี้อ่ะก็จะมีต่อไปอีกมีคำศัพท์เยอะแยะมากมายแล้วก็ในหน้า สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบเจ็ด นี้นะคะก็จะมียกตัวอย่างเป็นรูปภาพประกอบเลยคำศัพท์ในมาตราแม่กงนะคะแล้วก็มีคำอธิบายให้เด็กๆด้วยลองไปเปิดดูนะคะในวันหนังสือวรรณคดีลำนำค่ะ ไปต่อกันเมื่อพูดถึงแม่กงแล้วอยากจะรู้ว่าเด็กๆเข้าใจจริงไหมเรามาลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูไหมคะ คุณครูชวนคิดเติมคำมาตรากงค่ะเด็กๆมีคำให้ห้าประโยคอยากให้เด็กๆเนี่ยลองเติมคำดูซิว่าแต่ละข้อเด็กๆจะคิด แบบ ตรงกันไหมกับที่คุณครูจะเฉลยให้นะคะซึ่งนะคะมี นะคะมีคำให้เด็กๆด้วยไม่ว่าจะเป็นคำว่าแกงนะคะมีคำว่าแกงมีคำว่าช้างนะคะเอวันนี้เมาส์หายไปไหนนะคะมีคำว่าช้างมีคำว่าธงวิ่งทางวางตรงกับห้าประโยคนะคะกับห้าประโยคเด็กๆน่าจะอ่านได้นะคะอ่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆคะคุณผู้ปกครองคะไม่ยากเลยทีเดียวนะคะไปดูข้อแรกกันค่ะเดี๋ยวคุยเฉลยข้อแรกเลยนะคะอ่ะข้อหนึ่งค่ะวัวกินหญ้าแต่ อ่าช้างกินอ้อยถูกไหมคะข้อสองค่ะคุณพ่อจุดจุดจุดรอบหมู่บ้านในเวลาเช้าตรู่ทุกวันคุณพ่อทำอะไรคะ วิ่งค่ะนะคะข้อสามคุณแม่ทำจุดจุดจุดมัสมั่นเคยได้ยินไหมมัสมั่น แกงอ่าเป็นแกงนะคะมัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่รารสร้อนแรงนะโอ้ยเป็นอาหารอีกชนิดหนึ่งที่โปรดปรานของคุณครูอีทเลยแล้วก็ล่าสุดเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ยคุณแม่ของน้องฟาดน้องเฟียสเนี่ยเอามาฝากอร่อยมากเป็นแกงมัสมั่นสไตล์ภาคใต้นะอ่ะข้อสี่ค่ะอย่าไว้ใจ ทางอย่าวางใจคนค่ะก็เป็นสำนวนที่เอาไว้สอนนะคะว่าเฮ้ยเวลาเจอคนแปลกหน้านะก็อย่าไปหลงเชื่อนะคะแล้วข้อสุดท้ายค่ะนักเรียนยืนยังไงคะยืนธงหรือยืนตรงคะเด็กๆอ่านักเรียนยืนตรงเคารพธงชาติทุกเช้าเก่งมากเลยหวังว่าจะถูกทุกข้อนะคะแบบฝึกอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของแบบฝึกหัดนะคะในมาตรากงซึ่งเดี๋ยวเปิดเทอมควิซจัดเต็มให้แน่นอนไม่ยากเลยไปต่อเลยมาตราต่อไปค่ะเป็นมาตราหรือเราเรียกว่าแม่กลมมาตรากลมหรือแม่กลมนะคะส่วนมาตรากลมนี้นะคะอ่ามาตรากลมนี้เราก็ มีบทกลอนมาฝากนะคะมีบทกลอนมาฝากเด็กๆนั้นควรรู้เมื่อมอม้าสะกดอยู่ท้ายคำใด รู้ว่าคำนั้นไซ จัดอยู่ในมาตรากลม อารมณ์ชมความงามตอบคำถามยามเหมาะสม ซ่อมแซมใช่แซมผมล่มจมจำคำแม่กลมจะเห็นว่าคำที่คุณครูทำสีเขียวไว้ให้นั้นคือตัวสะกดเพราะว่าอยู่ท้ายคำแม่กอกาถูกไหมคะอย่างเช่นคำว่าคำถามอย่างเงี้ยค่ะถออามอถามยออามอยามเพราะฉะนั้นเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะเด็กๆนะนะคะ คู่หนูอยู่ไหนมาตรากลม อ่ามาหาคู่ให้เขาหน่อยสิคะเขามีคำว่านับสามลองชิมยุงชุมน้ำหอมกระโจมโคมไฟ ชามแตกยอมรับลุมล้อมริมคลองแต่เงื่อนไขค่ะเงื่อนไขคือการจับคู่ครั้งนี้จะต้องจับคู่คำคล้องจองแอ จำคำคล้องจองได้ไหมอาจจะต้องได้เรียนมาบ้างแล้วแหละในช่วงป สอง นะคะกลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งคำคล้องจองคือคำที่มีการสัมผัสโดยการใช้นะคะสระ ตัวเดียวกัน และตัวสะกดมาตราเดียวกันแต่วันนี้ตัวสะกดไม่ยากเพราะว่าตัวสะกดแม่กลมนั้นเป็นตัวสะกดตรงมาตราอยู่แล้วเด็กๆก็ พิจารณาแค่สระนะคำคล้องจองพิจารณาสระและตัวสะกดเอ๊ คำว่านับสามเนี่ยค่ะคำว่านับสามเนี่ยนะคะเห็นไหมสระมันเป็นสระอาพยางค์หรือคำถัดไปก็จะต้องเป็นสระอาเหมือนกันเอ๊ะข้อไหนนะเป็นสระอาเจอหรือยังเจอหรือยังเจอแล้ว อ่าเห็นไหมคะนับสามชามแตกนะนะสระอากับสระอาเหมือนกันเรียกว่าคำคล้องจองต่อไปลองชิมก็ต้องคู่กับคำว่าริมคลองเก่งมากอ่ายุงชุมนะคะยุงชุมคู่กับอะไรเอ่ย อะไรนะคะเด็กๆเสียงดังๆเลยรุมล้อมเก่งมากค่ะอ่ะน้ำหอมสระอสระอสระอก็ยอมรับและคำสุดท้ายนะคะกระโจมก็ต้องโคมไฟ เย่เก่งมากเก่งมากนะคะเห็นไหมมาตราตัวสะกดตรงมาตราไม่ยากเลยใช่ไหมคะไปต่อเลยกงแล้วกลมแล้วมาต่อเกิลกันก่อนนะมาต่อเกิลอุ้ยทำไมมีคำว่าแมวมีตัวแมวดิ้นดุกดิกดุกดิกก็มอแอแม่แมวอแมววอแหวนสะกดเป็นมาตราเกิลหรือแม่เกิลนั่นเองอ่า เด็กๆคะเด็กๆเคยร้องเพลงช้างหรือเปล่า จำได้ไหมช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงใช่ไหม อ่ะมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว วันนี้ชวนเด็กๆเปลี่ยนทำนองเปลี่ยนเนื้อร้องใช้ทำนองเหมือนเดิมเนาะขอโทษขออภัยทำนองคือดนตรีทำนองช้างช้างช้างเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนแต่เปลี่ยนดูซิเปลี่ยนเนื้อร้องให้เป็นคำที่คุณครูอีทพิมพ์ขึ้นมาเนี่ยแหวนแหวนแหวนหนูเคยเห็นแหวนหรือไม่ แหวนงามตามอยู่หลังใครเรียกคำนั้นไซว่าแม่เกิลไม่รวมวอแหวนนี่สระอัวแมวขาวหิวข้าวแล้วเอ่ยอ่า เพราะไหมเพราะไหมถ้าร้องเพราะเดี๋ยวจะไปอ่า The Mask Singer แล้วนะนะคะ <laughs> นะคะแหวนแหวนแหวนหนูเคยเห็นแหวนหรือไม่เราพูดถึงวอแหวนอยู่เคยเห็นวอแหวนไหมอ่าแหวนงามตามอยู่หลังใครก็คือตามมาตรากอกาเรียกคำนั้นไซว่าแม่เกิลไม่รวมวอแหวนในสระอัวเป็นยังไงวอแหวนในสระอัวยกตัวอย่างเช่นคำว่าหัว หอ ไม้หันอากาศแล้วก็วอแหวนหออัวหัว แบบนั้นเรียกว่าแม่กอกาหรือมาตรากอกานะคะแมวขาวนี่เห็นไหมลูกแมวขาวชัดเจนเลยมอแอมอแวะแมวเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยขออาวอขาวเนี่ยลูกเห็นไหมคะเห็นไหมคะหออีวอหิวขออาวอขาวไม่โท ข้าวอย่างเงี้ยค่ะนะคะไม่รวมวอแหวนในสระอัวไม่รวมนะนะคะเพราะว่าวอแหวนในสระอัวเป็นสระค่ะทีนี้มาดูแบบฝึกหัดการสังเกตว่านะคะผู้ปกครองขาคุณครูอีจะมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำแบบทดสอบทุกๆครั้งหลังจากที่ได้เรียนเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ค่ะวันนี้มีคำถามมาให้เด็กๆได้ลองทำกันดูคราวนี้จะจับเวลานะ ข้อหนึ่งค่ะแม่กำลังเก็บดอกบัวสีขาวคำใดอยู่ในมาตราเกิลทบทวนอีกรอบหนึ่งแม่กำลังเก็บดอกบัวสีขาวคำใดอยู่ในมาตราเกิลก็บัวขอขาวคอดอกจับเวลาค่ะ นาฬิกาเลื่อนไปแล้วนาฬิกาเลื่อนไปแล้ว สิบวินาทีคิดติ๊กตอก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  หมดเวลาเฉลยคือ ขอไข่ค่ะเด็กๆขามาดูเฉลยและอธิบายกันด้วยเห็นไหมวอแหวนอยู่ด้านหลังเราเรียกว่าตัวสะกดมาตราเกิลส่วนตัวนี้ไม่นับวอแหวนที่อยู่ในสระอัวเพราะว่ามันทำหน้าที่เป็นสระค่ะข้อสองค่ะ ข้อใดค่ะไม่ใช่ตัวสะกดมาตราเกิลข้อใดไม่ใช่ตัวสะกดมาตราเกิลคราวนี้มาเป็นภาพ ภาพที่สองและภาพที่สามจับเวลาค่ะ นาฬิกาวิ่งแล้วนะจะหมดเวลาแล้วคิดออกหรือยัง หมดเวลานะคะเฉลยคือข้อ กอไก่เพราะว่ามออามาไม่โทมามาตราอะไรมาตราอะไรแม่กอกาหรือมาตรากอกา อันนี้อ่านว่าอะไรมอแอวอแม่เวลาเขียนมอแอวอแมวอแหวนเป็นตัวสะกดกอแอวอแก้วไม่โทแก้วนะคะไปต่อข้อสามกันค่ะในมาตราเกิลค่ะ คำในข้อใดคะใช้ตัวสะกดมาตราเกิลคำในข้อใดคะใช้ตัวสะกดมาตราเกิลไปดูอ่าไปดูช้อยกันค่ะ ก ขอ พอกอไก่เป็นรูปดวงจันทร์ขอไข่เป็นรูปก้อนเมฆและคอควายเป็นรูปดาวค่ะจับเวลา ยากไหมไม่ยากเนาะ ตึงหมดเวลาเฉลยคือคอควายถูกต้องนะคะ ไปต่อเลยค่ะ ข้อสี่ค่ะ เด็กสาวคนนี้มีผิวขาวมากนะคะ เด็กสาวคนนี้มีผิวขาวมาก เขาเลยถามว่าประโยคนี้มีคำมาตราเกิลกี่คำกอไก่หนึ่งขอไข่สองคอควายสามจับเวลาค่ะ เด็กสาวคนนี้มีผิวขาวมาก ประโยคนี้มีคำมาตราเกิลกี่คำหนึ่งสองหรือสามคะ เฉลยคือ สามคำนี่ไงสามคือหนึ่งคำว่าสาว ผิว แล้วก็ขาวเห็นไหมคะวอแหวนวอแหวนแล้วก็วอแหวนทั้งหมดมีสามคำค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ คำในข้อใด มีตัวสะกดในมาตราเกิลทั้งหมดคำว่าทั้งหมดเนี่ยสังเกตว่าแต่ละข้อมันจะมีสองคำถูกไหมทั้งอ่าแต่ละข้อจะมีสองคำเพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้อง ทั้งสองคำเลยนะคะ จับเวลาคำในข้อใดมีตัวสะกดในมาตราเกิลทั้งหมดคำไหนคะข้อไหนคะทั้งหมดด้วยนะคะ หมดเวลาค่ะ เฉลยคือข้อ กอไก่ค่ะข่าวกับหิ้วข่าวกับหิ้วนี่คือแม่เกิลหรือมาตราเกิลนะคะเด็กๆน่าจะถูกหมดแหละนะคะอ่าแต่ถ้าไม่เข้าใจมาตราไหนก็เปิดนะคะย้อนกลับไปดูอีกก็ได้ทีนี้มาส่วนของแม่เกยค่ะหรือมาตราเกยคราวนี้มีเพลงสนุกสนุกนะคะเพลงสนุกสนุกก็ต้องขอบพระคุณนะคะผู้ที่ทำบทเพลงนะคะเป็นคุณครูนะคะจากจังหวัดเชียงใหม่ นะคะคุณครูยิดเห็นว่ามันน่ารักดีแล้วก็ได้ประโยชน์ก็เลยเอามาฝากเด็กๆเด็กๆสามารถไปเปิดดูใน YouTube
คำเกยนี่มีมากมายคล้ายกายชายไม้คายตายเรียนคำเกยนี่นะสนุกนักนะรำไปรำมา
อ่ะลองฟังดู
ดูดูคำแม่เกยดูดูคำแม่เกยมีตัวย่อสะกดไว้พวกเราเด็กไทยจำไว้เถิดเอ่ยมาเรียนคำแม่เกยมาเรียนคำแม่เกยเคยเชยเลยเป็นคำแม่เกยเคยเชยเลยเป็นคำแม่เกยคำเกยนี่มีมากมายคล้ายคายชายไม้คายตายเรียนคำเกยนี่นะสนุกนักนะรำไปรำมา
ร้องตามร้องไปพร้อมกันเลยเป็นคาราโอเกะ
ดูดูคำแม่เกยดูดูคำแม่เกยมีตัวย่อสะกดไว้พวกเราเด็กไทยจำไว้เถิดเอ่ยมาเรียนคำแม่เกยมาเรียนคำแม่เกยเคยเชยเลยเป็นคำแม่เกยเคยเชยเลยเป็นคำแม่เกย
ทำนองก็จะเป็นทำนองอะไรคะ อ่าทำนองแบบเหมือนแบบ วันเพ็ญเดือนสิบสองอ่ะนะเพ็ญลอยกระทงแต่ก็จะจังหวะเร็วขึ้นนะคะก็ต้องขอบพระคุณนะคะคุณครูประภาศรีโรงเรียนวัดป่าแดงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสามด้วยที่ผลิตบทเพลงนี้ขึ้นมานะคะเด็กๆสามารถไปดูใน YouTube ได้น่ารักทีเดียวนะคะเขาบอกว่าคำเกยนั้นมีมากมายนะคะยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะไปดูแบบฝึกหัดดูซิมีอะไรมาให้เด็กๆทำในแบบฝึกหัดกันนะคะฝึกสมองลองค้นคำมาตราเกยมองเห็นกันไหมเอ่ยนะคะมองเห็นกันไหมเอ่ยเด็กๆขามันก็เหมือนถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราเรียกว่า word searching word searching เด็กๆลองหาดูซิเอ๊ะคำไหนนะที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนี่เนี่ยครูเห็นคำนี้แหละคำแรก น่าจะใช่เนาะ โชยชายมีอะไรอีกที่เป็นยอยักษ์ ลองดูสิคะลองดูสิคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมีคำอะไรบ้างนะคะอย่าลืมว่าตัวสะกดตรงมาตราตัวสะกดตรงมาตราที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่วันนี้คือตัวสะกด ตัวเดียว แม่กงก็งองูแม่กลมก็มอม้าแม่เกิลก็วอแหวนและแม่เกยก็ยอยักษ์ น่าจะหาเจอแล้วเนาะน่าจะหาเจอแล้วเนาะไปดูเฉลยกันค่ะ วู้ ถูกไหม คำว่าโชยชายเคยได้ยินไหมเคยได้ยินแต่คำว่าโชยไหมส่วนใหญ่แต่จริงๆอะคำว่าโชยชายกับคำว่าโชยคือความหมายเดียวกันเหมือนกับคำว่าอุ๊ยมีกลิ่นหอมของน้ำหอมโชยชายมาแต่ไกลอย่างนี้เป็นต้นความหมายเดียวกันนะคะมีคำว่าอะไรบ้างหนึ่งโชยชายเมาส์มาเมาส์มาโชยชายสองสมุยเป็นเกาะเนาะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเกาะสมุยลาย ฉุยฉายเป็นชื่อการแสดงอร็ดอร่อยเยาะเย้ย นะคะก๋วยเตี๋ยวถวายและคำว่าช่วยและคำว่าระเหยนี่ล้วนแต่เป็นคำที่มาตราเกยโดยมียอยักษ์เป็นตัวสะกดไว้อยู่ท้ายหลังมาตรากอกาค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะมาตราตัวสะกดตรงมาตรายากไหมไม่ยากเนาะมีแค่สี่มาตราตัวสะกดมีแปดแม่เหลือแปดมาตรานะคะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มเหมือนนิ้วที่เป็นสี่นิ้วสองฝั่งฝั่งหนึ่งเป็นตัวสะกดตรงมาตราอีกฝั่งหนึ่งเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราหรือมีตัวมีตัวสะกดร่วมเยอะแยะ นะคะสี่มาตราที่เราพูดถึงวันนี้คือมาตรากงกลมเกยเกิลโดยทั้งสี่ตัวโดยทั้งสี่มาตราก็จะมีตัวสะกดเพียงแค่สี่ตัวกงมีงองูกลมมอม้า เกยวอแหวนเกิลแล้วเออขออภัยค่ะเกยยอยักษ์และเกิลวอแหวนเป็นตัวสะกดแค่นี้เองไม่ยากนะคะเด็กๆคะก่อนจากกันวันนี้ชวนอ่านหน่อยซิชวนอ่านหน่อยซินะคะมาอ่านคำแม่กงกันพร้อมแล้วนะคะ มีสัญญาณกระดิ่งนะเหมือนไข่เหมือนไข่ไอติมไหมเห็นไข่ไอศกรีมนะคะพร้อมแล้วไป รุงรัง แมงป่อง รวงผึ้ง ร้องเพลง เสียงดัง กุ้งนาง อึ่งอ่าง โกงกาง ข้างหลัง เสียงดัง ทั้งสอง มองทาง ปางช้าง วางเรียง เมียงมอง ทองแดง แกงเลียง เวียงวัง มาตรากลมแล้วคะ ชมรม ผมหอม ห้อมล้อม รอมชอม ซ่อมแซม แก้มบุ๋ม นุ่มนิ่ม ยิ้มแย้ม แซมผม ล่มจม ต้มเค็ม เต็มตุ่ม อุ้มสม อมยิ้ม ติ่มซำ คำคม บ่มเพาะ เลาะริม ไม้กลมนะ ต่อด้วยมาตราแม่ เกย ร่วมด้วย ช่วยกัน ง่ายดาย ขายของ เปิดเผย เอ่ยคำ รำเพย เฉยเมย ถ่ายทอด กอดกาย เรียบเรียง พลอยสวย หอมฉุย คุ้ยเขี่ย อร็ดอร่อย ถอยกลับ หลับพลอย คอยเกอร์ เด็กๆคะในมาตรานี้อาจจะไม่ได้มีคำแม่เกยทั้งสองพยางค์คำว่าแม่เกยทั้งสองพยางค์เด็กๆต้องดูคำว่าเฉยเมยเห็นไหมพยางค์แรกก็เป็นแม่เกย พยางค์ที่สองก็เป็นแม่เกย แต่คำว่าช่วยกัน พยางค์แรกเป็นแม่เกย พยางค์ที่สองเป็นแม่กล แม่กลนะคะอ่าอีกคำหนึ่งที่คุณครูเห็นเมื่อสักครู่นี้อ่ะคุยเขี่ยคุยเขี่ยคำนี้อยากจะอธิบายเด็กๆฟังเพิ่มเติมคือคำว่าคุยคออุยอคุยไม่โทคุยแม่เกยแน่นอนเพราะว่ายอยักษ์ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดแต่คำว่าเขี่ยคอเอียเขี่ยแม่เอกเขี่ยยอยักษ์ทำหน้าที่อะไรคะทำหน้าที่อะไรเอ่ยทำหน้าที่สระ เก่งมากค่ะนะคะเพราะฉะนั้นระวังให้ดีคำพวกนี้นะคะบางทีตัวสะกดมันทำหน้าที่เป็นสระมันไม่ใช่มาตราตัวสะกดนะลูกนะนะคะมาตราสุดตัวสุดท้ายที่ชวนเด็กๆอ่านค่ะมาตราเกิลค่ะยาเขียวเชี่ยวชาญถั่วขาวฝักยาวปลาซิวเรือยาวไปเที่ยวแมวลายนิ้วก้อยหน้านิ่วอดข้าวจนหิวตะคริวไม่เกี่ยวประเดี๋ยวคนเดียวเลี้ยวรถแมวเหมียวนี่คือคำในมาตราเกิลนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆขาวันนี้เรามาเรียนเรื่องตัวสะกดตรงมาตราไม่ยากเลยยิ่งเด็กๆอ่านเยอะๆเจอคำบ่อยๆเด็กๆก็จะเก่งมากขึ้นเด็กๆก็จะใช้ภาษาไทยได้คล่องแคล่วมากขึ้นเด็กๆก็จะกลายเป็นคนที่อ่านชัดมากขึ้นนักเรียนจ๋าหน้าที่ของเด็กดีหนึ่งหน้าที่คืออ่านเขียนเรียนหนังสือพ่อแม่มีแต่จะแก่เฒ่านะคะเพราะฉะนั้น รวมไปถึงคุณครูด้วยแหละก็มีแต่จะแก่เฒ่าไป สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่รวมถึงคุณครูคาดหวังอยากให้เด็กๆได้โตขึ้นมาอย่างเป็นมนุษย์เป็นพลเมืองดีของชาติที่สมบูรณ์เด็กๆต้องมีวิชาความรู้ค่ะลูกแล้วก็ถ้าเด็กๆอ่านคำตัวสะกดตรงมาตราได้เก่งๆเด็กๆก็จะสามารถเรียนวิชาอื่นๆได้ไม่ยากเลยนะคะวันนี้ดีใจที่หลายๆคนเข้ามาชมฝากกดติดตามกด subscribe หรือปักตะไคร้ใช่ไหม นะคะให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากแชร์คลิปฝากเป็นกำลังใจให้กับคุณครูอีทแล้วก็ทีมงานคุณครูจากโรงเรียนราชบพิธเจอกันเท่านี้ก่อนนะคะไว้คราวหน้าเราจะมาเรียนเรื่องตัวสะกดไม่ตรงมาตราอีกสี่มาตรากันวันนี้เจอกันเท่านี้สวัสดีค่ะ